สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Anime Adventure กันอีกเช่นเคยนะฮะกับ Level5 Channel นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำ buff วนแบบ auto นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตัวละครของเวนดี้ที่มี buff ในการเพิ่มพลังโจมตีเวทหรือตัวของเออร์วินเองนะครับผมที่มีในเรื่องของ buff เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่มีการปรับใหม่เข้ามาเนี่ยก็สามารถทำให้มีการเพิ่ม stack ในการอัปเกรดหรือว่าการ buff เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 100% ได้แล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะสามารถทำได้ยังไงบ้างและมีเงื่อนไขยังไงในการทำก็ต้องบอกก่อนว่าในการทำ buff วนแบบที่ เราไม่ต้องตั้ง auto นะครับผมหรือว่าการกดมือเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าการทำ buff วนโดยการกด auto skill เองเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขในการทำอยู่นะครับซึ่งเงื่อนไขในการทำนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนทั้ง2แบบเลยนะครับแบบที่กดมือเองกับแบบที่สามารถ auto ได้อัตโนมัติโดยที่ไม่มีหลุดอะไรเลยนะครับผมโดยอันดับแรกเนี่ยตัวละครที่เราควรมีก็เป็นตัวละครที่มันมี buff อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเออร์วินหรือตัวของเวนดี้นั่นเองนะครับผมสองตัวนี้เลยนะครับแล้วแต่เราเลยว่าจะเล่นทีมไหนทีมกายภาพหรือทีมเวทนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ตัวของเวนดี้ในการทำละกันนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งไปทำมาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไป test มาเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะ ต่อมาสิ่งที่2นะที่เราจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการใช้นิ้วของสุคุนะนะในการนำไปรีหรือว่าไปเปลี่ยน ตัวของคำสาปนะครับผมให้ได้ option ตามที่เราต้องการนะครับโดยเรากดเข้ามาในนี้แล้วนะครับผมแล้วเราก็เดินมาหาตัวสุคุนะตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกตัวละครที่เป็นตัว buff ของเรานั้นใส่เข้าไปแล้วก็ทำการหา curse ที่มันเพิ่มระยะเวลาการ cooldown นานขึ้นนะครับตามปกติแล้วเนี่ยตัวของ skill ในการ buff นั้นจะมี cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีหรือ 1 นาทีนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราใช้ curse ที่มันบวกระยะเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยจะทำให้ตัวของ buff นั้นยืดระยะเวลาที่เราต้องกดใช้งานมานานขึ้นนะครับอย่างเช่นตามปกติ 60 นาที60 วินาทีนะฮะถ้าเรา curse เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 4% นะครับก็จะต้องเพิ่มระยะเวลาเพิ่มขึ้นไปอีก 2 วินาทีก่อนที่จะกลับมาวน buff ได้ทำไมถึงต้องเพิ่มเวลานะครับเพราะว่าการเพิ่มเวลานั้นทำให้เรานั้นสามารถยืดระยะเวลาในการกด buff ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรานำลดเวลาลงมาเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการกด buff ไม่ติดหรือ auto ไม่ติดนั่นเองเพราะว่าตัวของระยะเวลา buff เนี่ยมันจะอยู่ที่ 30 วินาที การที่อยู่ 30 วินาทีเนี่ยแปลว่าเราจะไม่สามารถวน buff ได้เลยเพราะว่าถ้าหาก buff อันเก่าไม่หายไป buff อันใหม่ก็จะไม่สามารถซ้อนทับได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องหน่วงเวลาออกไปขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับโดยตามปกติก็ควรจะหายได้ประมาณสัก 5 เปอร์ขึ้นไปนะครับจะได้ไม่ลำบากชีวิตเกินไปนะครับส่วนผมใช้ 3.7 เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม เมื่อเราเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในด่านเลยละกันนะครับผมในเรื่องของวิธีการทำ buff วนทั้งแบบธรรมดาและแบบ auto นะฮะสำหรับตรงนี้เลยนะครับผมว่ากันแล้วเดี๋ยวใส่ตัวละครพร้อมให้เรียบร้อยก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวจะใส่ตัวของเออร์วินเข้าไปด้วยละกันนะครับเนื่องจากว่าตัวของเออร์วินกับเวนดี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการ buff เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการ buff เนี่ยก็อาจจะต่างกันไปนิดหน่อยด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปในด่านกันเลยละกันในด่าน Infinity ของดาวนาแม็กเนาะ เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เองเนี่ยก็รอให้มันเข้าสู่ wave 2แล้วก็มีเงินมาประมาณนึงก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำ buff ตั้งแต่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมจะได้ง่ายกันนิดนึงนะครับโดยตามปกติแล้วเนี่ยตัวละคร buff ที่อัปเกรดมาใหม่มันจะสามารถวางได้ทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกันโดยการวาง 6 ตัวละครนี้นั้นจะสามารถใช้งานในการกด buff วนด้วยการกดมือของตัวเองเนี่ยได้ง่ายๆนะครับผมให้ติด 100% นะฮะสำหรับตรงนี้เนี่ย2ชุดตามปกติอยู่แล้วเพราะว่าโดยตัวละคร1ตัวนั้นจะสามารถ stack ตัวของ buff เนี่ยเพิ่มเข้าไปได้นะครับผมเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นการวางเออร์วินใกล้ๆกัน 2-3 ตัวตรงนี้นะครับผมเวลาเรากดตัวที่1ไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะ stack buff ให้กับตัวที่2อย่างนี้เลยนะครับพอเราเดี๋ยวขอขายตรงนี้ออกไปก่อนละกันนะฮะพอเรากดตัวที่2ตรงนี้เนี่ยตัวต่อไปเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ buff ที่เพิ่มขึ้นมากลายเป็น 56% นะครับ พอเรากดตัวที่3อีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้กดตัวที่3ใส่ตัวที่4มันก็จะ stack buff เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 95% นะครับโดยถ้าหากว่าเราใช้ตรงนี้เนี่ยแค่3ตัวละครสำหรับตัวสายกายภาพจะได้อยู่ที่ 95% ให้กับตัว damage หลักของเราแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวสายเวทนะครับผม เป็นตัวสายเวทนะครับกดตรงนี้ปึ๊บเข้าไป1ทีนะฮะ กดไปอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็กดไปอีกทีหนึ่งอันนี้คือยังไม่ได้ตั้งแบบจริงจังนะครับผมก็กดไปอีกทีหนึ่งก็จะได้ 100% พอดีตามนี้เลยแล้วทีนี้เนี่ยตามปกติเวลาเขาทำ buff โดยที่ไม่กด auto นั้นจะทำยังไงสำหรับตรงนี้นะฮะเราก็จะใช้ตัวเป็นเมทัลไนท์ละกันนะครับผม1ตัวในการเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นตัว damage หลักของทีมเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะดึงเวนดี้ตรงนี้เนี่ย buff ให้เมทัลไนท์ให้ได้ 100% อันนี้จะเป็นวิธีการทำแบบกดมือเองก่อนละกันนะครับโดยเราจะต้องตั้งเวนดี้เนี่ยห่างจากตัว ละครหลักจะให้ไปคาบกันนะครับผมให้ตัวที่2เนี่ยคาบกับตัวแรกของเวนดี้นะครับแล้วก็ให้ตัวที่3เนี่ยคาบกับตัวที่2ของเราซึ่งเวลาเรากด auto buff ไม่ใช่ auto buff เวลาเรากด buff ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มกดจากตัวที่ไกลที่สุดเพื่อให้ stack มายังตัวที่2นะครับพอตัวที่2ได้รับ buff เราก็กดตัวที่2 stack ไปยังตัวที่3ตัวที่3ได้รับ buff ปุ๊บก็ stack ไปยังตัว damage หลักของเราเลย ก็จะได้ damage เป็น 100% ตามนี้เลยนะครับ ตามที่บอกไปว่ามันวางได้ทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำ buff วนตรงนี้นะครับ โดยที่ไม่ auto นั้น เราก็ต้องวางจุดที่ 2 ที่มันห่างกันออกไปอีก เพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับเซตแรก เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวของ buff เนี่ยมันจะวนไม่ได้นะครับ เพราะว่า cooldown เนี่ยมันจะ 1 นาที แต่ว่า buff อยู่แค่ 30 วินาที เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องตั้ง 2 เซตเพื่อที่จะทำ buff วนโดยการกดด้วยมือของตัวเองนะครับสำหรับตรงนี้ พอหมดปุ๊บก็กดใหม่นะครับ เพียงแค่นี้ก็คือได้ 100%แล้ว ทีนี้เนี่ยถัดมาสำหรับคนที่ลง Infinity ทีหนึ่ง300 400 ชั้น 500 ชั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครมานั่งกดด้วยตัวเองแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เราสามารถ auto buff วนได้แบบ 100% บ้างนะครับผม โดยวิธีที่บอกไปแล้วว่าจะต้องใช้นิ้วของซูคุนะเนี่ยในการทำ curse ให้มันได้ cooldown ของ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าการตีธรรมดาเพิ่มขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเพิ่มขึ้นไปเนี่ยจะมีผลกับการใช้ skill กดใช้ด้วย ต่อมาวิธีการตั้งตัวละครตัว buff ก็จะตั้งตัวละครทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ จะตั้งแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ขอให้ 4 ตัวละครนี้เนี่ยครอบคลุมตัว damage ทุกตัวที่อยู่ภายในอาณาเขตตรงนี้ สมมุติว่าผมตั้งตรงนี้อ่ะรอไว้ 3 ตัว ก็ให้รอนั้นอยู่ในอาณาเขตที่ครอบคลุมตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รอนั้นได้ buff ด้วยสำหรับตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง ถัดมาในเรื่องของวิธีการกด buff auto จะกดยังไง เดี๋ยวเราก่อนจะทำให้ดูเนี่ยจะอธิบายก่อนเลยละกันนะครับ วิธีการกด buff auto นั้นจะแยกออกเป็น 2 ชุดด้วยกัน เราจะใช้เป็น 2 ตัวไหนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ตัวละครซ้ายบนกับขวาบนเป็นตัวชุดแรก และใช้ตัวขวาล่างกับซ้ายล่างเป็นตัวชุดที่ 2 ซึ่งในแต่ละชุดเนี่ยจะมีการกด skill ที่ห่างกันอยู่ 1 buff หรือก็คือถ้าหากว่าตัวชุดบนเนี่ยหมดระยะเวลา buff ตัวชุดล่างต้องกดต่อทันที แต่ในแต่ละชุดเนี่ยเวลาที่เราจะกดห่างกันเนี่ยผมจะเว้นระยะเวลาไว้ที่ 3 วินาที ในการกดตัวที่ 1 และไปกดตัวที่ 2 นะครับ แล้วหลังจากที่ auto แล้วเนี่ยมันก็จะ buff วนให้ 100% เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ตัวที่ 1 พอเรากด auto buff ไปปุ๊บนับเลย 1 2 3 แล้วกดตัวที่ 2 ทันทีนะครับผม หลังจากนั้นเราก็รอให้ตัวที่ 2 ที่เพิ่งกด buff ไปเนี่ยหมดเวลาของตัว buff ลง และให้เรากดตัวที่ 3 ต่อทันทีเลย เพื่อที่จะไม่ให้ buff มันขาดตอนนะครับ เพราะถ้ามันกดช้าไปเนี่ยจะทำให้ buff ขาดตอน และมันจะ buff ไม่วน 100% ตลอดเวลานะครับผม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะนั่งจ้องไปก่อนเลยละกันนะครับ ถ้าหากว่าใครทำ buff curse ที่บวกระยะเวลาน้อยเกินไปนะครับผมมันก็จะต้องใช้หน่วยวินาทีเนี่ยค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็นับ 3 วินาทีก็ให้ตัวที่ 2 ของ ชุดที่2เนี่ยทำการ buff ต่อเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้ยากก็คือตัวที่1นะครับกด buff ปุ๊บแล้วก็นับ 1 2 3 แล้วก็ให้ตัวที่2 buff นะฮะพอตัวที่2ทำการหมด buff แล้วก็ให้ตัวที่3 buff ทันที แล้วก็พอตัวที่1หมด buff แล้วเนี่ยก็จะให้ตัวที่4เนี่ย buff ทันทีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมารอดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวที่ 2 หมด buff แล้ว ตัวแรกก็จะ buff ให้ตัวที่ 2 ขึ้นเป็น 100% นะครับ และตัวที่ 3 กับ 1 เนี่ย หมด buff แล้ว ตัวที่ 2 ก็ buff ขึ้นมาเป็น 100% พอครบ 30 วินาทีต่อไปเนี่ย ตัวที่ 2 ตรงนี้เนี่ยก็จะหมด buff พอดี แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคน buff และพอตัวที่ 1 หมด buff ตัวที่ 2 ตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นคน buff ต่อ มันก็จะวน stack stack อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะไม่มีทางหลุดเด็ดขาด ยิ่งทำระยะเวลาที่ลดน้อยลง ก็จะมีเวลาในการกดเนี่ยช้าลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะกดให้เร็ว แต่ถ้าเรากดช้าเกินไปเนี่ยก็ควรจะทำ 5% ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นอาจจะหน่วงไว้ประมาณสัก 1 เกือบ 2 วินาทีนะครับ ในการที่ทำให้ตัวแรกหมด buff ก็จะต้องขึ้นไป 5% 6% 7% 8% กันเลยนะครับ จะได้ไม่กดพลาด แต่สำหรับผมนั้นผมมองว่าแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วไม่ได้ยากเกินไป นี่ก็จะเป็นวิธีการทำ buff วน auto นะครับแบบอัตโนมัติเลย ก็สามารถนำไปใช้งานกันได้สำหรับคนที่ลง Infinity หลายร้อยชั้น โดยที่ไม่อยากจะมานั่งเฝ้าในการกด buff ด้วยตัวเอง และจะทำให้ตัวเองนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับหลายๆคอนเทนต์ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการสอน buff วนแบบธรรมดาและ auto buff ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เพื่อที่จะให้คลิปของเรานั้นแสดงหน้าฟีด YouTube มากขึ้นนะครับพี่จะได้ทำคลิปของเกมนี้ต่อไปมากขึ้นด้วยนะครับผมยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายน้องๆทุกคน